โอ้โห ลูกค้าสีน้ำเงินเหลือคู่สุดท้ายอะไรกันครับเนี่ยนี่เลยนะคะ งานวงล้อโปร399ยังไม่หมดโปรนะตอนนี้นะคะ สีน้ำเงินคู่สุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นเจ้าของนะคะทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าแม่ค้าเป็นของยี่ห้ออะไรทำไมขายถูกจังจะบอกนี่เลย ตัวนี้ค่ะ วัยรุ่นใส่ล้อเวลครับผมงานดีอลูมิเนียมอย่างดีสีสวยชัดไม่ซีดง่ายแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสีไหนลองสอบถามน้องแอดมินดูเพราะว่าบางสีก็หมดแล้วนะคะ ลูกค้าหรือว่าใครที่มีงบน้อยงบประหยัดจะขึ้นล้อใหม่นี่คู่หนึ่งนะ399ไม่ใช่ข้างนะคะ และดูสีสวยขนาดนี้ ไม่ใช่งานล้างสต็อกไม่ใช่งานตำหนินะ งานใหม่ทั้งหมดแบบนี้นะคะ399 บาทห้ามพลาดเด็ดขาดเพื่อนๆนะคะทักหาน้องแอดมินได้เลยจ้า
สีน้ำเงิน สีทองนี่ตัวที่ดี